สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ครับ วันนี้ก็จะพามาดูพืชสวนครัวในรอบๆบ้านของผมเองครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นข่านี่ครับ ข่าเหลืองนี่ครับ ข่าเหลืองเพิ่งได้พันธุ์มาแล้วก็เอามาปลูกนี่ครับ เอามาปลูก เอาพันธุ์นี่ครับ ข่าเหลืองนี่ครับ ก็ปลูกได้ยังไม่ถึงเดือนครับนี่ครับ ต้นก็กำลังเริ่มตั้งตัวตั้งต้น สวยงามครับ ข่าเหลืองก็เหมาะ สำหรับการนำมาทำเครื่องเทศเครื่องแกง ทำอาหารหลากหลายเมนูครับนี่ครับ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจเหมือนกันครับ ข่าเหลืองถ้าใครมีจำนวนมากก็สามารถที่จะเอาไปขาย เป็นกิโลเป็นสิบกิโลอะไรเงี้ยครับ เป็นเรียกว่าขายขายส่งได้ครับนี่ครับ นี่ สวยงามครับนี่กำลังต้นกำลังเริ่มแตก แตกแทงยอดใหม่ขึ้นมานี่ครับพี่น้องครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยได้ถ่ายทำเดินถ่ายพืชผักสวนครัวรอบๆบ้านของอุ๊ชิตับนี่แหละครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน นี่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนก็ดินค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นเนาะโอเคครับผม นี่ เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนกับต้นข่าเหลืองครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามให้กับช่องแล้วก็กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ